กรี๊ดฉี่ราดเยี่ยวราดค่ะ Lisa Blackpink มาแล้วค่ะอัลบั้มเดี่ยวกดรัวๆร้อยร้อยรอบร้อยรอบค่ะ แต่ก็ไม่วายดันมีอีพวกบ้าบอคอแตกมาคอมเมนต์น้องมา drama queen ใส่น้องว่า ใส่ชฎาบนหัวแล้วไปเต้นแบบนี้คงไม่เหมาะสมมั้งคะ อีบ้าแทนที่จะดีใจที่เขาเอาน้องอ่ะ ที่น้องเขาเอาชฎาไทยมาใส่บนหัวแล้วไปเต้นโชว์ให้ชาวโลกรู้ว่าอันนี้มันคือของไทย ก็แทนที่จะดีใจ เออยังไปว่าน้องเขาอีกว่าไม่เหมาะสมโน่นนี่นั่น อีพวก ไม่อยากให้บ้านเมืองเจริญ ไม่อยากให้ประเทศตัวเองเจริญ แล้วก็เลยมาว่าเขา โมโหศูนย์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 แทนที่จะดีใจ เออ ยังไปว่าน้องเขาอีก อีพวกนี้คือคงจะไม่ออกจากกระดอง ไม่ออกจากในรูในกะลาบังคะถึงไม่รู้อะไรแทนที่จะดีใจว่าเขาเอาวัฒนธรรมไทยไปโชว์ให้ชาวโลกรู้ว่าประเทศไทยมีอันที่สวยงามดีมีวัฒนธรรมดีงามแทนที่จะดีใจดันไปว่าน้องเขาอีก ไป ดึงความเจริญของน้องเขาอีก ดึงความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองไว้อีก อีพวกนี้นะทำให้ประเทศชาติล่มจมก็อีพวกแบบนี้แหละ จริงไหมคะ เออแทนที่จะดีใจดันไปว่าเขา บอกมาละศูนย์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 เขาใส่ชฎาไปเต้นแล้วเขาก็ไม่ได้ไปแหกกีตีลังกาแหกแหกอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็เต้นปกตินิดหน่อย แทนที่จะดีใจ รำคาญศูนย์ศูนย์ศูนย์อีพวกที่ถ่วงความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติบ้านเมืองของประเทศชาติบ้านตัวเมืองตัวเองเนี่ย เบื่อจริงๆเลย ก็ดูสิ น้องเขาใส่อาจออกจะสวยแล้วก็ไม่เห็นจะดูทุเรศน่าเกลียดอะไรยังไง ก็ยังมาดราม่าอีกอีพวกดราม่ามันก็ต้องดราม่า มันจะเฝ้าจะมองแต่ดราม่าอย่างเดียวนะอีพวกห่านี้ไม่ ไปทำมาหากินอะไรเนาะก็คงจะรอแต่ดราม่าจ้องแต่จับผิดเขาอย่างเดียว แม้อยากรู้จริงๆ ตัวจริงมันจะเป็นยังไงบ้างอีพวกห่าเนี่ยชอบจับผิดคนอื่นเนี่ยอยากเห็นหนังหน้ามันจริงๆว่าที่จริงของมันตัวจริงของมันแล้วน่ะ มันก็จะ ดี บอกมาละศูนย์ไปดีกว่ารำคาญ ไปดู Lisa Blackpink ต่อดีกว่า Love me Lalisa Love me Love me ไม่รู้ร้องถูกหรือเปล่านะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไปเต้นซ้อมเต้นเพลง Lisa เพลงใหม่ของ Lisa ดีกว่า ไม่สนใจกับอีพวก drama queen ทั้งหลายนะคะบ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้น้อง Lisa นะคะ ยังไงก็ติดตามกดไลค์รัวๆใน TikTok ค่ะ Love you นะคะ Lisa Lisa.